หมูจุ่มปิ้งย่างนี่มันกลายเป็นเหมือนกับเป็นภาพอย่างหนึ่งของคนไทยไปแล้วนะ ชาวต่างชาติเขามาเขาก็ต้องมากินหมูกระทะมากินแบบเราแล้วแต่สิ่งที่มันอยู่รอบข้างเนี่ยเขาบอกว่ามันคือควันค่ะ
มากินใช่ไหมเออ อ๋อ
อย่าลืมว่ามันอร่อยเราต้องย่างเองเราต้องปรุงเองระหว่างย่างเนี่ยระหว่างการกินเนี่ยเราก็อยู่กับควันที่เกิดจากเตาถ่านนั่นแหละ
ใช่ อืม
ใช่ไหมคะกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเตือนเรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าสายหมูจุ่มปิ้งย่างคุณมีความเสี่ยงต่อการสูดดมสารพิษอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ควันจากเตาถ่านเนี่ยมันมีคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์กระจายออกมาแล้วก๊าซชนิดนี้เนี่ยไม่มีสีไม่มีกลิ่นถ้าเรากินหมูจุ่มปิ้งย่างด้วยเตาถ่านในพื้นที่ปิดห้องไม่ได้ระบายถ่ายเทในห้องแอร์หรือห้องทึบระบายอากาศไม่ดีอันเนี้ยเกิดควันไฟขึ้นมาเราสูดก๊าซ2ชนิดนี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้เราขาดออกซิเจนหมดสติหรือเสียชีวิตได้มันไม่ต่างจากการรมควันในรถยนต์เลยจริง